มันสิมีเลขขึ้น
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาแนะนำร้านสามพี่น้องบางแสน2เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะ เข้าไปเลยครับ เข้ามาแล้วค่ะ บางแสน2ยินดีต้อนรับค่ะ ตรงเข้าไปเลย จ้า อ้าว มื้อนี้คนพนักงานโบกไปใส่เบิด ถ้าตรงเข้ามาสิลงเนินสิลงหม้อเด้อค่ะเด้อ แล้วบัดนี้มันปกติสิมีซุ่มมาโบกรถอยู่นี่เด้ เพิ่นสิโบกให้เขาขวามือเด้ แต่ว่าร้านสามพี่น้องนั่นบ่เข้าค่ะ ถ้าสิไปร้านสามพี่น้องก็คือลงหม้อไป ลงหม้อไปเลยค่ะ จ้า บัดนี้ก็สิมีเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาเด้บัดนี้ร้านสามพี่น้องอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะเลี้ยวไปเลย จ้า บัดนี้ก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ร้านสามพี่น้องสิแพร่สีส้มเลี้ยวเห็นป้ายเปิดป้ายบักใหญ่เธอเลยอยู่ตอนหน้าสิมีคำว่าเปิดกุ้งเผาปลาเผาสามพี่น้องจอดฟรีนั่งฟรีค่ะ ตรงไปเลยค่ะ ปกติก็สิมีพนักงานยืนโบกอยู่ป้ายนั่นล่ะมื้อนี้คือบ่มีบุนี่สงสัยยากลูกลูกไผ่ข่อยนั่นล่ะ เนี่ยค่ะฮอดนะร้านสามพี่น้องก็สิเป็นแบบนี้ มีห้องน้ำห้องสุขาไว้สำหรับบริการลูกค้าทุกผู้ทุกคน เนี่ยค่ะ หน้าร้านก็สิเป็นจั่งซี้มีกุ้งมีปลาแบบเนี้ยค่ะ ค่ะนี่ล่ะค่ะ ร้านสวยสะอาดอาหารอร่อยจานใหญ่ได้เยอะ จ้านี่ก็สิเป็นการแนะนำร้านก่อนนะคะ ร้านของสามพี่น้องสาขา2โอ้ก็สุดยอดค่ะสามพี่น้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมีครัวเพิ่น
Then our eyes would meet, I would feel my heartbeat.
นี่ เจ้าของร้านก็สะอาดสะอ้าน เจ้าของร้านเพิ่นดูแลเองทุก
When you looked and smiled at me, back then our love was so strong.
อย่าง
We wanted this to go on,
เป็นลักษณะนี้ค่ะ
but now it's only a pleasant memory.
จากข้างในร้านมาหม่องถนนก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ
If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me.
ค่ะนี่ก็สิเป็น ทางลงแพลงแพ
I remember fleeting times when we slept on top of cars.
อัน นี้ อันนี้ก็สิ เป็น
Now I don't
บาย
You
นี่ล่ะคน
me
นี่
too.
นี่
I remember fleeting times when
นี่ นั่งสอง ภาษานี่มืดก็มีเด้
sparks of fire. Now I don't know you,
มีมี
you don't know me
ยินดีต้อนรับ
we'd be forever young. Now I don't know you,
พอดี
you don't
มันก็สิเป็นโค้ง
too.
หมูแดงยินดีต้อนรับ
that would never die.
มีปูมีปลา ค่ะ
Now I don't know you,
เฮียเจ้าของร้าน เราเฮ็ดอันนั่นของเรา
too.
กะสร้างเราค่ะสามพี่น้องมีนำกันสี่แพนะคะ หนึ่งสองสามสี่นี่ละหมองนั่งเขากะ50กว่าโต๊ะไว้ถ้ารองรับพี่น้องทางไก่ทางไก่ประเทศไทยทั้งเบิดปะเลอทั้งประเทศอีสานนี่ล่ะประเทศไทยเฮานี่ล่ะนั่งได้สามารถมาเปิดทุกมื้อค่ะ ตอนนี้ลูกค้ายังบ่เข้านะคะ บรรยากาศดีน่านั่งค่ะ อาหารอร่อยจานใหญ่ได้เยอะร้านสามพี่น้องบางแสน2เขื่อนมนรัตน์นะคะ ขอนแก่นค่ะ